วันนี้เราจะมาเล่นโหมดหัวโตกันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย มาอยู่ในเกมกันแล้ว เฮ้ย ปืนแรกเราได้เป็นบาเรตเลยเหรอ ว้าว ดูเหมือนจะยิงเป็นนะ เฮ้ยเรา อ๋อ โอเค เราไปบวกกันเลยนะ ไปเขตอะไรนะ โพชินก เฮ้ย มีปืน ผมได้ซอง สวยดี สวยดีแบบนี้สวยดี ไปเพื่อนไป ตามมา
ตามมา
ไม่ต้องฟาร์มแล้วไปยิงเลยเพื่อน ชิวๆนะเกมนี้ โหมดนี้เวลาเราตายมันจะให้เกิดใหม่ทันทีเลยนะ เป็นโหมดที่สนุกยิงกันโคตรมันอ่ะ เฮ้ย โว้ว ตายแล้วเหรอ เอาโห ใส่กระสุนนานไป ผมเล่น sniper ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ถือว่าได้อยู่แต่ว่า ก็พอยิงคนได้อยู่ ไป สวยเก็บไปหนึ่ง มีตัว โอ้ย โดด ไอ้เหี้ยหัวโตแล้วโดดไม่ได้ มันจะอยู่ เฮ้ย เอ้ย ตัว ไปไหน สวยผมเก็บ คิวไปสอง โว้วโว้วโว้ว เริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว เฮ้ย มีตัวอยู่ด้านบนนะ โอ้ย สวย ตายแน่มึง โอ้โห อยู่ไหนวะ หลบด้านหลังแล้ว หายแล้ว หายแล้ว มีตัว สวย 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 โอ้ย ติด โอ้ย ติด ขอยาก่อน พันยาแป๊บ เฮ้ย เต็มนี่หว่า โอ้โหไม่โดน โอ้โหใส่กระสุน โคตรนานเลยว่ะ เดี๋ยวบุกเลยดีกว่าไอ้เหี้ย ไปบุกเลยบุกเลย โอ้โหแล้วผมหัวโตแล้วดิ บวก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  โดนหนึ่งโดนหนึ่ง เฮ้ยตายตายสวย สวยโอ้ย โอ้โหโดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้โหเจ็บหนักเลยว่ะ ไหนวะ สวยสวยเก็บไปหนึ่ง เฮ้ยเหมือนจะอยู่ด้านบนหรือว่าบนหลังคา มันอยู่บนหลังคาว่ะ โอ้โห ลงดีกว่าไอ้เหี้ยแคบจัด ด้านล่างแคบจัด มันอยู่บนด้านบนว่ะ ทำไงดี ถอยดีกว่าถอยดีกว่า ไหนวะ คนหายไปไหนหมด ไม่โดน โอ้โหไปละไอ้เหี้ย เอา ปาระเบิดใส่ทีมใคร อย่าทำทีมพี่นะน้องโอ้ยมีตัวมีตัว โอ้โหหัวโตผมมองไม่เห็นเลยว่ะ ไปดีกว่าไปดีกว่า หลบเพื่อนหลบ ระเบิด ระเบิดโอ้ยระเบิดตัวเอง โอ้โห ระเบิดโดนตัวเองด้วยไอ้เหี้ย มีตัวมีตัวอยู่ สวยเก็บอีกหนึ่งโอ้โห ชิวจัดอ่ะ ชิวจัดชิวจัด มีปะมีปะเฮ้ยด้านบนด้านบน เห็นละผมเห็นละ เฮ้ย โอ้ยผมโดนผมโดน สวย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  โอ้ยผมโดนผมโดน กลางโคโน่ก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มานี่มานี่ไปไหนละ เดี๋ยวปัญญาอีกนิดไอ้เหี้ย เห็นละเห็นละเห็นละอยู่ด้านหน้าอยู่หน้าผม สวยสวยสวยตายหนึ่ง โหยตึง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  อ้าวอ้าว เฮ้ยมีอีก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  อยู่ไหนวะ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ผมไม่เห็นมันเลยว่าหาไม่เจอเฮ้ย เห็นละมันจะเห็นละไหนวะ ไม่เห็นไอ้เหี้ย
Head there.
ไหนวะ
Head there.
สวย ดาวหนึ่ง11 คิวละเหมือนผมเห็นอยู่ด้านบนตัวหนึ่ง โอ้ ว้าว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 
Head there.
มีตัวอยู่ด้านบนตัวหนึ่ง ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหผมมองไม่เห็นคนแล้วว่ะเหี้ยหัวโตเกิน หัวโตเกินมองไม่เห็นคนแล้วว่ะ ตึงไปหรือเปล่าพี่ชาย เฮ้ย มีตัวอีกมีตัวอีก ไหนวะ น่าจะอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน โอ้โหมองไม่ค่อยเห็นเลยวะ โอ้โหดาวไอ้เหี้ย ยอมตายยอมตาย ลงมาเก็บของลงมาเก็บของเรา โอ้ย อ้าว ไอ้เหี้ยแพ้เลยเหรอ โอ้ยถือว่ามันอยู่นะผมไม่ตายเลยอ่ะ ผมเล่นแบบตึงจัด ตายน้อย ตายเท่าไหร่วะมันดูได้ปะ โอ้โห kill ไป12ตัว damage 6,000เพื่อนดูเพื่อน kill สังหาร0 damage 0โอ้โห2ตัวเฮีย ผมมาแบกชัดๆเลยว่ะแต่ว่าที่4เนาะน้อยเกินไป